สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวลลิตา จอมคำสิงห์นะคะ วันนี้เราก็จะมาใช้โปรแกรม smartbiz บันทึกรายการค้านะคะ ของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ โดยโจทย์ของวันที่ สอง มกราคมมีดังนี้ ขายเชื่อจอพลาสมา เครื่องละ สองหมื่นห้าพัน บาท จำนวน สอง เครื่อง ให้กับโรงแรมแกรนด์จัสมิน จำกัด โดยออกใบส่งของ ใบกำกับภาษี ทับใบแจ้งหนี้ เลขที่อ้างอิง เอส ไอ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ทับ ศูนย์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 สอง ค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หน้าจอของโปรแกรมแล้ว ให้เราเข้าที่ระบบขายและรับจองสินค้า เข้า Workflow แล้วก็เข้าใบ Invoice สินค้าค่ะ ตรงนี้ให้เราเลือกเป็น หนึ่งจุดสอง เป็นขายเชื่อนะคะ ใช้สำนักงานใหญ่เล่มเอกสารจะเป็น ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ขายเชื่อสินค้ากดโอเคค่ะ ค่ะ ตอนนี้ยังไม่มีรายการใดๆ เนื่องจากว่ามีการทำการบันทึกไปแล้ว แต่ว่าตอนนี้จะทำการแก้ไขเพราะว่ายังมีส่วนที่ผิดอยู่ แต่ถ้าตามจริงเราจะต้องกดเพิ่มนะคะ ก็ให้กดแก้ไขไปก่อนค่ะ ตรง ตรงเลขที่แล้วก็เลขที่อ้างอิงเราจะไม่ใส่ค่ะ เราจะให้โปรแกรม Running โดยอัตโนมัติ โดยเราจะมาใส่ตรงวันที่นะคะ วันที่ในที่นี้ให้เราใส่เป็น ศูนย์สองศูนย์หนึ่งห้าแปด ค่ะ แล้วก็จะลงมาที่รหัสลูกค้านะคะ ให้เราลบตรงที่เราเคยทำไปค่ะ แล้วเราก็ใส่จุด Enter ของเราจะขายให้เป็นโรงแรมแกรนด์จัสมิน ก็ให้เราเลือกโรงแรมแกรนด์จัสมิน กด Enter หรือเลือกค่ะ ตรงนี้ก็จะขึ้นมาให้เรานะคะ ต่อมาก็ให้ลงเราลงมาที่รายการข้างล่างเลยค่ะ ตรงนี้ตรงรหัสลูกค้าถ้าตามจริง เราก็ต้องใส่จุดนะคะ แล้วก็ Enter ค่ะ ของเราจะเป็นเครื่องปรับอากาศนะคะ ก็ให้เลือกเป็นเครื่องปรับอากาศ แล้วก็ Enter หรือเลือกค่ะ ก็จะขึ้นมาให้เรา ตรงนี้ก็มาใส่จำนวน เป็นสองเครื่อง ใส่เลขสองเฉยๆ แล้วก็ Enter ค่ะ ก็จะขึ้นมาให้เราเป็น สองหมื่นห้าพัน บาท สองเครื่องมูลค่า ห้าหมื่น บาทนะคะ ก็มาสังเกตตรงข้างล่างค่ะ มูลค่าก่อน แวต จะเป็น ห้าหมื่น บาท มูลค่า แวต สามพันห้าร้อย บาท ยอดสุทธิก็จะเป็น สอง อ่า ห้าหมื่นสามพันห้าร้อย บาทค่ะ เมื่อเสร็จแล้วตรงนี้ก็ให้เรากด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกค่ะ เลขที่เอกสาร จากที่เคยทำไปแล้ว ตรงนี้มาทำการแก้ไขก็ตรงนี้จะขออนุญาตใส่นะคะ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ค่ะ ตรงนี้เราก็กด เอฟ สิบ ได้เลย ตรงต่อมารายการก็จะขึ้นมาให้เรานะคะ ให้เราตรวจสอบดูค่ะ ตรงเดบิตจะเป็นลูกหนี้การค้า ห้าหมื่นสามพันห้าร้อย บาท เครดิตขายเชื่อ ห้าหมื่น บาท เครดิตภาษีขาย สามพันห้าร้อย บาท ก็เช็คดูตรงข้างล่างค่ะ ห้าหมื่นสามพันห้าร้อย บาท เมื่อตรงกันแล้วก็กด เอฟ สิบ บันทึกค่ะ จะถามว่าโปรแกรมจะขึ้นมาถามว่าพิมพ์หรือไม่ ถ้าเตือนทำงานจริงเราจะพิมพ์ แต่ในที่นี้เราจะไม่พิมพ์กด No ค่ะ รายการก็จะขึ้นมาให้เราที่เราพิมพ์ที่เราทำไปเมื่อสักครู่นะคะ เป็นโรงแรมแกรนด์จัสมิน เราจะไม่บันทึกรายการต่อแล้ว ให้เรากด Escape ออกค่ะ กด Cancel ค่ะ ตอนนี้เราก็ทำรายการเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ